ทำไมสื่อถึงสนใจในเมื่อเราทำแบบนี้มาตั้งห้าหกเดือนแล้ว
ใช่ใช่
อยู่ๆก็มันก็บูมมาเป็น
ตอนนั้นมันไม่ตูมตาม
ไม่ตูมเลยอยู่ๆเรื่องนี้ก็
ถูกไหม
mainstream ขึ้นมา
ใช่ใช่
อืมครับ
ตอนที่ไปตรวจเราดิพี่ทวนท่านผู้ชมที่ไม่ได้ตามเนี่ยเราได้ทวนพี่อีกรอบนึงได้ไหมว่าเราไปเก็บกี่ชิ้นชิ้นไหนผ่านได้ผ่านยังไงเล่าพี่ฟังหน่อย
ครับ ได้ครับได้ครับเริ่มเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยก่อนไปลงปฏิบัติการเราต้องขอคุยหลังไมค์นะครับทางท่านรัฐมนตรีก็ต้องคุยกับทางมทหนึ่งก็คือท่านอนุทินขออนุญาตเข้าพื้นที่เพราะว่า
อืม ครับ อืม
กระทรวงมหาดไทยกับท้องที่เนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่จริงๆ
ครับ
พอเข้าไปได้ปุ๊บสิ่งที่เตรียมการก็คือทีมสุดซอยก็ต้องเอา บี โอ คิว คือเอกสารว่าสเปควัสดุ
อ่า
ในโครงโครงโครงสร้างในงานว่าเราก็จะรู้ว่ามีใช้ใช้เหล็กเส้นทั้งหมดเจ็ดประเภทนะครับพอเรารู้
ในโครงการสตงนี่นะ
ใช่ใช่
โอเค
ประเภทเป็นลายแทงอันนี้เป็นหนังสืบสวนดีๆนี่เองนะครับ
ใช่ใช่
พอเจ็ดประเภทปุ๊บเราก็ มีการประสานงานกับอาจารย์ที่ดูเรื่องวิศวกรรมอยู่หน้าข้างหน้างานว่าเราต้องการที่จะเก็บดังต่อไปเนี้ย
อืม อืม
แล้วเลยมีหน้างานพยายามที่จะดูว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนแล้วก็เจ้าหน้าที่สมอไปถึงก็มีการเดินแล้วก็ติ๊กในผังนะครับว่าตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ตรงไม่ได้แต่ว่ามีความลำบากเพราะว่าตัวไซส์มันตอนนั้นยังใช้เครื่องมือหนักไม่ได้
อืม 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 ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยได้แค่ surface ตรงผิวๆนะครับ
อ่า
ก็เลยก็เลยเราเลยเก็บมาได้แค่หกชนิดจากเจ็ดชนิดที่เราตั้งใจจะไป
อ๋อสรุปคือเก็บหกจากเจ็ดเนาะหกจากเจ็ดนะ
หกจากเจ็ดชนิดนะครับชนิดอืมแล้วก็ปรากฏว่าเอ่อก็ในห้าชนิดในหกเนี้ยเป็นแบรนด์เดียว
อืม
เป็นแบรนด์เดียวเป็นแบรนด์เป็นยี่ห้อเดียวมีแค่ยี่ห้อเดียวแล้วก็อีกหนึ่งขนาดก็คือสามสิบสองมิลลิเมตรเนี่ยเราพบสามยี่ห้อเนี่ยคือเก็บมาทั้งหมด
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวทวนทวนอีกรอบหนึ่งนะแต่ยี่สิบแปดชิ้นถูกไหม
ทั้งหมดยี่สิบแปดชิ้นไอตัวเล็กๆเนี่ย
ยี่สิบแปดชิ้นต ตอนตอนไปหั่นคือไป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 เขาเรียกไปตัดมาตัดมางี้ถูกไหมฮะตัดมา
อืม ตัดมาจากตัดมาจากเสาคอนกรีตเลย
เสากินเลย
ใช่ครับแล้วเราก็พยายามเลือกอ่าเหล็กที่สภาพดูโอเคที่สุดคือต้องต้องเรียนอย่างนี้ฮะพอพอมาตรวจเนี่ยบางทีสมมติสภาพมันชนหนักพลิกคว่ำงอบิดม้วนมาอย่างเงี้ยไปตรวจค่าเรื่อง
อ่าอ่าอ่า เออ อ่า
แรงตึงผิวเรื่อง strength เรื่องค่าความแข็งแกร่งอ่ะมันก็ไม่แฟร์
ครับ อืม
เราก็ต้องพยายามหาเพราะว่าเวลาที่ตึกมันพังเนี่ยภาษาวิศวกรรมเขาจะมีคำว่ามันได้วิบัติแล้ว
อ๋อ
ไอตัววัสดุเนี่ยได้วิบัติแล้วเราก็ต้องไปเอาส่วนที่มันสมบูรณ์ที่สุดอย่างอาจจะยังเป็นเหล็กที่อยู่ในคอนกรีตที่ยังตรงแล้วก็มีมีคอนกรีต cover อยู่ถูกต้องถูกต้องครับแล้วเราก็กระเทาะเอาออกมา
สมบูรณ์อยู่ ที่ปูนมันหุ้มอยู่อ่า โอ้เลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เกิดแบบนี้เพื่อเพื่อเพื่อความแฟร์ถูกไหมเพื่อความแฟร์
เพื่อความแฟร์ไม่งั้นตรวจมาก็ไม่มีใครยอมรับกัน
มันก็เหมือนดาวเธอรถชนเสร็จปุ๊บเนี่ยไปเก็บชิ้นส่วนนั้นส่วนนี้มันแหลกสลายไปแล้วอันมันมันมันไม่แฟร์เหมือนกันอย่างนี้ถูกไหม
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็ไล่เก็บอย่างนี้ทีละชิ้นชิ้นชิ้นอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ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 
โอ้โห เราเราทวนทวนอีกรอบหนึ่งยี่สิบแปดชิ้น
อืม
ไอ้ห้าแบรนด์ไอ้อะไรก็นะห้าห้าชนิด
ห้าชนิด
ห้าชนิด
ยี่ห้อเดียว
ยี่ห้อเดียว
ถูกต้องครับ
คือยี่ห้อนี้ป่ะ
ก็วันนี้เป็นสกายครับยี่ห้อซินเคอหยวนโดยผลิตโดยซินเคอหยวน
อืม
อืม
พี่อันนี้เหมือนพูดผ่านสื่อหรือเปล่าเนี่ยได้ออกผ่านสื่อไหมฮะอันนี้น่าจะยังป่ะ
ก็มันเป็น fact ครับมันก็เป็นเป็น
มันเป็น
fact ผมก็มีเอกสารอยู่ในแต่แต่คือคือเรียนอย่างนี้ครับพี่อาจทั้งหมด
<laughs> โอ้โห ดีครับดีไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรที่จะเปิดเผยไม่ได้แต่วันนั้นน่ะวันที่แถลงข่าวถ้าท่านผู้ท่านผู้ชมจำหรือดูไลฟ์กันวันนั้นที่สถาบันเหล็ก
อืม อ่า อ่า
ที่เห็นบอกว่า เอ่อทำไมข้าราชการไม่พูดออกมาไม่อ้ำอึ้งเก็บมันเป็นเพราะเรื่องของหลักวิชาการ
อืม อืม
คือในในเชิงของเอ่อสมอเนี่ยเวลาเราพิสูจน์เรื่องของสภาพเขาต้องเราต้องพิสูจน์จากสาม sample แล้วก็ต้องอยู่ใน environment ที่ที่มันแบบเฉพาะ
ที่สุดอะ
ที่สุดแหละแล้วมันถึงจะสามารถฟันธงได้ว่านี่คือผลอย่างเป็นทางการแต่ณวันนั้นน่ะด้วยความที่สื่อมวลชนมารอตั้งแต่บ่ายโมง
อ่า สี่ชั่วโมงใช่
เออสี่ห้าชั่วโมงอะครับร้อนๆแล้วทุกคนก็รอฟังเป็นเหมือนวาระแห่งชาติ
กดดันอะ
ณวันนั้นก็ถ้าเราไม่พูดอะไรเลยก็ไม่ได้ตรงนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าราชการทำไมถึงอ้ำอ้ำอึงอึงดูในความกลัวซึ่งอันนี้ผมบอกและให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการเลย
ไม่ได้ เข้าใจได้เข้าใจได้ใช่ใช่ใช่เข้าใจได้
ว่าจริงๆผลตรงนี้มันเป็นผลไม่เป็นทางการเป็น preliminary result ซึ่งเขาเองก็ลำบากใจจะพูดแล้วพอพูดไปเขาก็กลัวว่าเขาจะถูกฟ้องโดยบริษัทหรือเปล่า
อืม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  อืม
หลายอย่าง
อืม
ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าข้าราชการประจำบางทีเห็นใจน่าเห็นใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไม่เหมือนข้าราชการการเมืองแบบผมคือจริงๆวันนั้นนะผมผมไปอยู่พี
อยู่ด้วย
พีทีวีได้ผมไปอยู่ พี พี ที ผมไปออกรายการอยู่
อ๋อโอเค
ผมก็เลยไม่ได้มาช่วยตรงนี้ใช่
อยู่บ้านเก่าพี่เองโอเค โอเค
ไม่งั้นเราก็เราก็จะบอกไปเลยว่านี่คือผลยังไม่เป็นทางการดังต่อไปนี้
โอเค โอเค
มันก็จะโอเค
อืม
แต่พอพอข้าราชการประจำเขาจะคิดแล้วคือต้องเข้าใจเขานะครับ
เข้าใจครับพี่พี่ข้าราชการพี่เข้าใจดีเข้าใจเข้าใจเจ้าหน้าที่สมอดีแล้วก็สถาบันเหล็กด้วยทีนี้นิดนึงนิดนึงเอ่อเอ่อเรานี่ทวนอีกรอบหนึ่งในเจ็ดชนิด
อืม ครับ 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 อืม
ซึ่งเราเก็บมาหก
ครับ
ห้าในหกเป็นแบรนด์เดียวกัน
แบรนด์เดียวกัน
แบรนด์เดียวกัน
อืม
เอ่อแต่ห้าในหกนี้แบรนด์เดียวกันได้มาตรฐานไหม
ก็หลังจากการตรวจอะไรนะครับหลังจากการตรวจก็คือเอ่อคือมันเอ่อหกชนิดนะครับ มีสองชนิดที่ตกนะครับก็คือสี่ชนิดผ่านแต่ว่าถ้านับเป็นยี่สิบแปดชิ้น
อืม อืม
ยี่สิบแปดชิ้นจะตกประมาณ
สิบสามป่ะ
สิบสาม
ประมาณสิบสามถ้าจำไม่ผิดสิบสาม
ประมาณสิบสาม สิบสามถึงผมเว้นเป็นเก้าถึงสิบสามแล้วกันเพราะว่ามันแล้วแต่นับอย่างนี้พี่เดี๋ยวผมบอกท่านผู้ท่านท่านผู้ชมด้วย
โอเค โอเคดีดีดีครับดีครับ
คือในการทดสอบเหล็กบางทีตก สมมติว่า sample มีสามอันเพื่อจะหาค่าเฉลี่ย
อ่า
แต่ถ้ามันตกชิ้นหนึ่งเนี่ยบางทีในในในเชิงการทดสอบก็ถือว่าตกหมดเลย ถ้าชิ้นหนึ่งของ
อ๋อ
sample ตกคือตกหมดเลยมันก็เลยผมก็เลยมันบางทีอธิบายในเชิงกลศาสตร์มันยาก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่มันแต่นี้ถ้าถามวิศวกรรมจริงๆอ่ะเขาก็จะบอกว่าใช่เพราะว่านึกลองนึกภาพว่าเหล็กเป็นโครงทั้งหมดเลยถ้ามันมีแค่น็อตชิ้นเดียวหรือข้อเดียวที่มันไม่ได้มันก็คือพังอยู่ดีอันนี้เข้าใจไหมใช่
ใช่คือตกถูกไหมใช่คือตกถูกไหมฮะ
ใช่ เศษเสี้ยวหนึ่งตกคือตกอืม
โอ้โห
นั่นแหละครับ
โอ้โหเอ่อโอเคห้าชนิดนั้นก็เป็นแบรนด์เดียวกันเนอะ
แต่แต่แต่พี่พี่อาร์ครับพี่พี่อาร์จำที่แถลงข่าววันนั้นพอเจ้าหน้าที่พูดว่าอ๋อมีผ่านมากกว่าตก
ได้
มันเลยเป็นตีความไปอีกแบบหนึ่งเหมือนเหมือนว่าเอ๊ะตลก
เหมือนว่าผ่านทั้งหมด
ผ้าป่าล่มหรือเปล่าที่มาดูกันคือเข้าใจไหมฮะจริงๆอ่ะในงานตรวจ
เข้าใจเข้าใจ
inspect อ่ะมันตกชิ้นหนึ่งมันเท่ากับ fail
อืม
อืม
จริงๆมันเป็น common sense เลยนะ
ครับ
common sense ของคนที่ที่เป็นผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยตกชิ้นก็เหมือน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 อะไหล่รถยนต์น่ะ
ครับ ครับ
ถ้าอะไหล่ไม่ดีชิ้นหนึ่งมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วก็เหมือนกันถูกไหมถูกไหม
ก็วิ่งต่อไม่ได้อะก็วิ่งต่อไม่ได้อะ
โอเคอันนั้นคือภาพรวมในการตรวจพิสูจน์ต่อไปทีนี้ทีนี้ทีนี้ ชิ้นที่มันไม่ผ่านเนี่ยชิ้นที่มันไม่ผ่านเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
ตัวสิบสามมาสักเก้าถึงเก้าถึงสิบสามชิ้นที่มันไม่ผ่านเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะนำไปสู่การทำอะไรต่อไปได้บ้าง
ก็
เออ
เอ่อเก้าถึงสิบสามชิ้นอันนี้ก็คือมีขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรกับสิบ
อืม
สามสิบสองมิลลิเมตร
อืม
อ่า
มีมีสาเหตุไหม
มีครับยี่สิบมิลลิเมตรก็คือเอ่อมวลต่อเมตรต่ำก็คืออันนี้ก็ซีเรียสเหมือนกันที่เรียกว่าเหล็กเบา
อ่า อืม น้ำหนักไม่ได้
น้ำหนักตกไปนิดนึง
อืม
แล้วก็ตัว ตัวสามสิบสองก็จะเป็นเรื่องของค่าแรงเอ่อยิว
เขาเขาเรียกเขาเรียก tensile strength ป่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่ฮะใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมใช่นี้ใช่ไหม เออ
ก็จะเป็นค่าการรับแรงดึงเอ่อที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ผ่านเกณฑ์รู้สึกเกณฑ์จะ สี่ร้อยเก้าสิบ นิวตันอ่าอันนี้ได้ สี่ร้อยสิบ กว่าอืม
อืม
ซึ่งก็ซึ่งก็ผมว่ามัน เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยต้องวงเล็บไว้อีกดอกจันไว้อีกว่าเป็นผลเบื้องต้น
อ่าดอกจันก่อนนะ บทเบื้องต้นก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ต้องเก็บหลักฐานเพิ่มอีกทีหนึ่ง
เพิ่ม เริ่มต้นเก็บหลักฐานเพิ่มยังครับ
อ่าผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่สมออาจจะกำลังจะทำผมว่าก็ควรจะทำเร็วๆเร็วๆนี้ครับ
อืมอืมอ่าย้ำย้ำดอกจันไว้ก่อนว่านี่คือผลเบื้องต้นอย่าไปเปรมกันไม่ได้นะใจเย็นใจเย็น
เบื้องต้นครับเบื้องต้นยังยังไม่ไม่มีผลอะไรใดๆทั้งสิ้นอืม
อ่าแต่ทีนี้คำถามพี่คือว่าโอเคมันผลเบื้องต้นข้อแรกที่ต้องทำก็คือที่ที่เราได้บอกคือเดี๋ยวเขาไปเก็บตัวอย่างเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ตัวที่มันตัวที่มันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยอันนี้ต้องถามต่อแหละว่าทีเนี้ยตัวสิบสามประมาณเก้าถึงสิบสามชิ้นเนี่ยมันจะนำไปสู่การตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมยังไงนู่นนั่นนี่ไหนได้บ้างในหลากหลายแขนงยังไงได้บ้าง
อืม อืมผมว่าขั้นแรกถ้าได้ผลว่าเอ่อมีผลอย่างเป็นทางการว่ามันตกจริง
ครับ
ก็อาจจะต้องนำข้อมูลเนี่ย รายงานกับทางคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องถล่มก่อนตอนนี้โดยที่กรมโยธาธิการเนี่ยเป็นแม่งาน
ชุดใหญ่ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับแล้วผมว่ามันจะเดี๋ยวมันจะต่อจิ๊กซอว์กันตรงนั้นเพราะว่ากรมโยธาธิการก็ต้องดูว่าไอ้เหล็กเนี่ยที่มีปัญหาอย่างเช่นอ่ะผมบอกว่าไอ้เหล็กที่มีปัญหาที่สุด
อืม
อันนี้พูดถึงเคสทั่วไปนะครับมันก็คือเหล็กที่ใหญ่ที่สุดเหล็กไอ้สามสิบสองเนี่ย
อืม สามสองมิลนะ
มันจะอยู่ในโครงสร้างหลัก
โหเฮ้ย
อืมไอ้พวกสิบกว่าเก้าเนี่ยมันก็ทั่วไปโครงสร้างเบามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าสามสิบสองเนี่ยมันจะมันจะเริ่มแปลกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโยธาธิการก็จะดูว่า
เออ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 
ไอ้เหล็กตรงนี้อยู่ในตำแหน่งสำคัญหรือเปล่าหรืออยู่ในตำแหน่งที่เขาพิจิตว่ามันเป็นจุดที่วิบัติหรือเปล่าอืม
อ๋อซึ่งซึ่งอันนั้นมันจะชี้เห็นว่าโอเคมันอาจจะเป็นองค์อาจจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของสาเหตุถ้าเกิดมันอยู่ในโครงสร้างชิ้นส่วนตรงนั้นล่ะ
ครับ ครับครับ ใช่อันนี้ต้องไปโคนันกันอีกอีกรอบหนึ่งซึ่งแต่ว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเราบางทีเราก็ต้องอย่าไป
คาตรงนี้อย่างนี้ โหย
distract กับอำนาจหน้าที่อื่นเราเราก็ดูของเราให้ความร่วมมือกับการค้นหาความ
อ่าอ่า
จริงๆแต่ของเราก็ต้องดูเรื่องของแค่มาตรฐานผลิตภัณฑ์หรือความปลอดภัยของคนใช้อาคารต่างๆถ้าถ้าสมมติว่าฟันธงว่าแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมอืมอืม สมมุตินะสมมุตินะสมมุติ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เป็นไปได้นะครับว่าจะมีการ ยึดอายัดใบอนุญาตมกของโรงงานดังกล่าว
อ่าแต่
ถ้าผิดจริง
ย้ำว่ายังไม่ได้เกิดตอนนั้นนะต้องรอการพิสูจน์ก่อนถูกไหม
ครับ ถูกต้องครับต้องต้องเป็นผลอย่างเป็นทางการ
เมื่อเมื่อสักครู่เรานี้พูดน่าสนใจคือพูดได้ว่าพี่เปรียบเทียบเห็นภาพคือกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยทำไอ้ของที่อยู่ตรงหน้าไอ้เหล็ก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 แค่นี้
ครับ
ผลออกแบบไหนเนี่ยส่งต่อโยธา
ครับถูกต้อง
ถูกไหมไอ้ไอ้โยธาเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการดูไอ้จุดนั้นไปอยู่ตรงนี้ไอ้ที่มาตรฐานอยู่ตรงนั้นไอ้มาตรฐานไม่อยู่ตรงนี้งี้เขาจะทำอย่างนั้นถูกไหมเราจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องตรงนั้นถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับ เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องแต่เราอาจจะเป็นคณะกรรมการร่วมครับ
โอเค
แล้วก็ของเราเนี่ยก็ไปดูเรื่องโอเคถ้ามันมาอย่างนี้ใบอนุญาตมกก็อาจจะต้องถูกยึดถาวรซึ่งมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีเรื่องของบริษัทเนี้ยนะครับได้รับ
อืม
ได้รับสิทธิ ในการลงทุนเข้ามาในประเทศก็คือ
อืม อืม
จากองค์กรนั่นแหละส่งเสริมการลงทุนนั่นแหละ
บี โอ ไอ
<laughs> ผมพูดเยอะจนผมรู้สึกแบบเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดแล้ว
ได้อยู่แล้วทำงานร่วมกันด้วย บี โอ ไอ ทำงานร่วมกันด้วย
ก็ คือเอาแบบแฟร์ๆนะครับผมผมว่ามันบางทีการไปดึงการลงทุนเข้ามาเป็นเรื่องที่ดีแต่ควรจะดึงที่มีคุณภาพหน่อยที่เป็นครีมครีมหน่อยที่มันประเทศมันได้อะไรนิดหนึ่ง
ดูละเอียดนิดนึง อืม
เพราะว่าอันนี้ไปดึงมาเนี่ย ดึงมาปีรู้สึกจะหกสอง
ตอนนั้นใช่ไหมครับ
แล้วก็เข้ามาเนี่ยเข้ามาก็ที่ได้ยินว่าศูนย์เหรียญอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างว่ามันก็มีความศูนย์เหรียญอยู่จริงๆอืม
อ่ะ คือทำไมการถามตรงนี้จริงๆอ่าเราเรายกบริษัทไปก่อนนะยังไม่เกี่ยวก่อนเอาเอาโมเดลที่บอกเฮ้ยคือพี่ทำข่าวมาเนี่ยพี่ได้ยินทัวร์ศูนย์เหรียญ
อืม อืม ครับ
เฮ้ยมันมีมันมีเอกชนที่เป็นศูนย์เหรียญอย่างนี้ด้วยเหรอประเภทแบบนี้มั้นเป็นยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
โอ มันมันคืออุตสาหกรรมศูนย์เหรียญนะฮะมันมันก็มีโมเดลว่า
ยังไง ย้ำว่านิดนึงย้ำว่านี้ไม่ได้หมายถึงอันนี้ก่อนนะหมายถึงหมายถึงว่าคน
ไม่ไม่ใช่หมายถึงบริษัท
concept รวมนะอ่ะเล่าให้ฟัง
ใช่ครับก็คือก็คือทัวร์ศูนย์เหรียญก็เหมือนกันคือเขาสร้าง ecosystem เป็นระบบปิดของเขา
อืม
มาเที่ยว ตั๋วเครื่องบินประเทศเขามาถึงรถทัวร์ประเทศเขา
เออ
อ่าอาหารการกินก็แวะโรงอาหารในเครือกันหมดนอนก็นอนโรงโรงแรมเขานะครับสุดท้ายเช็คบิล reverse กลับก็กลับไปหมดเลยก็คือเอาใช้
ครับ
มาใช้มากินทุกอย่างก็เขาก็ได้องค์คาพยพเขาทิ้งไว้แค่ pollution ทิ้งไว้แค่ waste ต่างๆขยะต่างๆตรงนี้ก็คล้ายๆกัน
อืมอืม
และที่น่าเจ็บใจกว่าผมว่าเราไปให้สิทธิประโยชน์การลงทุนก็หมายถึงว่าอะไรฮะพี่อาร์ต ยกเว้นภาษีแปดปี
ใช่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 
ซึ่งบริษัทไทยไม่เคยได้ไม่เคยได้รับสิ่งเหล่านั้นนะฮะ
อืมอืม
แล้วสิ่งที่ผมให้มองให้ภาพให้เห็นอาณาจักรถึงอุตสาหกรรมศูนย์เหรียญที่มันน่ากลัวมากๆมันคือ เมื่อก่อนประเทศไทยดึงเข้ามาเพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยเราได้ค่าประกอบเว้ย
อืม
อันนี้คือเป็นจุดหลักสำคัญอย่างน้อยเราได้ labor cost
อืม
ในการประกอบอย่างเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์
อืม อืม
เมื่อก่อนเนี่ยคือเราจะดึงให้การลงทุนแล้วเราก็คิดโมเดลเหมือนกัน บี โอ ไอ อยากจะเอาลงมาหมื่นล้านเว้ยเขาจะพูดว่าหมื่นล้านปุ๊บเอามาหมื่นล้านมา
ครับ มันสูงนะ
ถูกแล้วเราก็จะได้โอเคจัดจ้างคนงานสัก สี่พัน คน
อ่า
นู่นนี่นะอ้าวฟังดูดีเพราะไทยมันได้อะไร
มีเงื่อนไขใช่ใช่ใช่
ทุกวันนี้ฮะระบบมันเป็น automation ใช้ robot ประกอบ Data Center อย่างเงี้ยไม่มีมนุษย์เลยสักคนหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เป็นเป็นคำถามนะครับที่ต้องพิจารณาแล้วแล้วก็รัฐมนตรีเอกนัฏก็บอกนะว่าในฐานะที่เป็นรองประธานบอร์ด
อืม
บี โอ ไอ ในตำแหน่ง
อืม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 
แกก็พยายามบอกว่าต่อไปนี้ควรจะต้องเปลี่ยนแนวทาง
ต้องทบทวนอืม
แล้วก็การไปดึงธุรกิจที่ประเทศไทยมี capacity อยู่พออยู่แล้วอย่างเหล็กเนี่ย
เออ
หรือทำได้ดีกว่าด้วยผมบอกเลยว่า เขาเขาเข้ามาเนี่ยวัตถุดิบในการผลิตเขาก็ขนเขาก็ ship เข้ามาในคอนเทนเนอร์อย่างเหล็ก
อ่า อ่า
แรงงานก็ใช้แรงงานของเขาเอง
ของเขาใช่ไหม
มีคนไทยประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งน้อยแต่บางที่น้อยกว่านี้นะครับผมจะบอกให้
อืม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 
แล้วก็ประกอบเมื่อก่อนได้ค่าแรงตอนนี้ไม่ได้ค่าแรงแต่ที่เจ็บใจที่สุดคืออะไรนะฮะ มันไม่ได้มาแค่วัตถุดิบแล้วเอาเครื่องจักรเก่ามาด้วย เอาเครื่องจักรเก่าจากประเทศเขา
ของ ของที่บ้านเขาเนี่ยเหรอ
ซึ่งถูกแบนแล้วด้วยก็คือเตาหลอม
เฮ้ย
ไอ เอฟ อันนี้มันเป็นมหากาพย์นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวยาวเลยเพราะว่าเตาหลอม ไอ เอฟ พูดให้สั้นๆคือมันคือเตาหลอมที่ ราคาถูกกว่า
อ่า
ทำเย็นตัวง่ายกว่าแล้วก็ไม่สามารถที่จะ แยกตัว เศษปฏิกูลเหล็กได้ดีเท่าเพราะฉะนั้นก็จะมีฝุ่นแดงเยอะ ไอเตาที่ชื่อว่า induction furnace เนี่ยถูกแบนในประเทศจีน
โอ้โห
แล้วไทม์ไลน์ก็คือมันประกอบประเทศไทยเมื่อก่อนไม่เคยมีนะครับเตาไอ
เออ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 
เอฟ หกปีที่แล้วนี่คือผมคุยกับนายกสมาคมเหล็กมา
โอ้โห
และสุดท้ายเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในประเทศไทยประเทศไทยตอนนี้ก็เกือบครึ่งแล้วครับที่เป็นเตา
ไอเตาไอ เอฟ เนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับพี่อาร์ตที่เรามีทุกวันนี้คือเตา Electric Arc Furnace อี เอ ซี ซึ่งซึ่งดีกว่าทุกอย่างดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ซึ่งนี่คือเหล็กบ้านเราอ่าธุรกิจเหล็กบ้านเราถูกไหม
เหล็กบ้านเราดีดีอยู่แล้วตอนแรกใช่ครับ และสุดท้ายพอเครื่องจักรเก่าเข้ามาแต่ราคาถูก ราคาถูกปรากฏว่าโรงงานเราสู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้จนโรงงานบางอันขายขายเตาดีๆทิ้งแล้วต้องไปซื้อเตา ไอ เอฟ จากประเทศเขามา
เฮ้ย
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
โอ้โห คือเขาเอามาทั้งองค์คาพยพ
เอามาหมดฮะ
แรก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 เอาเอาเอาเหล็กมาก่อนอันแรกแรกเอาอะไรเนี่ยเอาเอา เอาขึ้นเอาขึ้นเรือมาด้วย
ครับ
แล้วค่อยค่อยค่อยมาเตา
ผมว่าตรงที่เอาเอาเตามาอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่เจ็บใจอยู่พอสมควร
ลอรี่เมื่อวันก่อนอาจารย์สนที่มามานั่งตรงนี้เล่าให้พี่ฟังเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเกิดขึ้นตอนที่เขามีการไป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 จับกุมหรือไปปิดโรงงานต่างๆที่จริงแล้วมันมีมันมีอาคารเต้าหู้มั้งที่
เขาเรียกว่าเสาใช่ฮะก็เป็นเสา
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมช่วงนั้นใช่ไหม
เต้าหู้ ใช่ฮะก็มีการเรื่องเรื่องนี้ก็บางคนก็บางคนก็อาจจะเล่า exaggerate ไปหน่อยเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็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 มีผลครับแล้วก็เป็นนโยบายที่เขาอยากจะดันอุตสาหกรรมโลกเก่าที่มันก่อมลพิษและไอ้เตา
เออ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  เออ
ไอ เอฟ เนี่ยก่อมลพิษเขาก็จะดันออก
โอ้โหเฮ้ยแล้วมันเข้ามาที่ไทยจริงๆซึ่งณวันนี้มีอยู่เพียบเลยจริงๆ
อืม เขา เขาจริงๆผม ผมก็มีเรื่องในนี้ในหัวเยอะมากแต่พอพูดเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นประเด็น
เดี๋ยวบีโอไอเขาจะเกลียดผมไปกว่านี้
<laughs> โอเคเข้าใจเข้าใจ
คือคือคือหกปีหกปีที่แล้วเนี่ยพอ
โอ้โห
ไอ เอฟ อยู่ไม่ได้เนี่ยเขาหาที่ไปแล้วเขาก็เลยหาตรงไหนดีวะแต่เขาก็บอกว่าเอ้ยเขามีเงินลงทุนทั้งหมดเนี่ยหลายหมื่นล้านนะ
ครับ อืมอืมอืม
ในที่สุดมันก็มาที่นี่ อืม แล้วก็ผมพูดเร็วๆนะครับก่อนหน้านั้นไม่มีมอกของเตา
เฮ้ย ครับ
ไอ เอฟ ด้วยซ้ำไป
คือเตาไอเตา ไอ เอฟ เข้ามาก่อนเลยถูกไหมเราลี่
อ่ามันต้องมีมอกก่อนถึงเข้ามาได้
พี่ถามนิดนึงช่วงนี้ที่เดินสาวทีวีออกออกสื่อโซเชียลมีเดียออกสื่อหลายสื่อเนี่ยได้พูดเรื่องนี้บ้างปะ
เพิ่งจะเริ่มพูดวันนี้ครับ
โอเค
แล้วแล้วคำว่า เอส เค วาย ผมก็เพิ่งเริ่มพูดวันนี้เพราะว่าวันนี้เราไปลงตรวจ
เราลงพื้นที่แล้วโอเคคือเราเราไม่ได้กล่าวโทษเขาแต่เขาต้องรับการตรวจสอบนั่นแหละ
ครับ ก็มันอยู่ระหว่างการตรวจสอบกันอืม
ถูกไหม อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเตาก่อนเอ่อเตา หกปีที่แล้วไม่มีเตา ไอ เอฟ
ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ฮะ
พอพอเขาเริ่มมีเกิดเหตุที่บ้านเขาด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยมันชิฟมาที่บ้านเรา
เป็นความบังเอิญหรือเปล่า
อ่าโอเคอาจจะบังเอิญก็ได้อาจจะบังเอิญอาจจะอาจจะบังเอิญอาจจะบังเอิญแต่ว่าโอเคในที่สุดเขาเข้ามาที่เราจริงๆมีจริงๆไอ้เตาแบบนี้ซึ่งเตาเตาแบบนี้มีอยู่
เออ เออ เข้ามาครับ เข้ามาครับ เข้ามา
มีอยู่เยอะไหม
ตอนนี้ได้ยินว่าครึ่งหนึ่งแล้วฮะ market share
โห
อืม เพราะว่าราคามันต่ำราคาขายก็ต่ำกว่า
แล้วเตาของไทยอ่ะเตาที่ดีๆของไทยอ่ะ
กว่า ก็ปิดกิจการไปเยอะอยู่ฮะ
ก็คือมันกระทบอุตสาหกรรมเหล็กของไทยถูกไหม
ตอนนี้ที่ผมทราบจาก
โห
สภาอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มเหล็กเนี่ย สมมุติว่าโรงงานเขาสามารถจะผลิตเหล็กได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ capacity ทุกวันนี้เปิดเครื่องจักรแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือผลิตแค่นี้เพราะว่าเพราะว่าขายได้แค่นี้
แค่นี้
ขายได้แค่นี้
โอ้โหเฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันน่าเจ็บปวดเหมือนกันนะเนี่ย
น่าจะปวดนะฮะ
น่าน่าเจ็บปวดท่านผู้ชมนี่เราเริ่มจากอาคารสตง อาคารสตงมาการตรวจคุณภาพเหล็ก
อืม
มาจนถึงกิจการเหล็ก
อืม
ซึ่งเชื่อมโยงไปต่างประเทศหนักการนำเข้าจากสี่สี่องค์คาพยพแบบนี้นะเรานี่
อืม ครับผมครับผม ซึ่งซึ่งถ้าถ้าถ้าถามผมนะอันนี้ทั้งหมดแนวทางมันต้องแล้วแต่ทางท่านรัฐมนตรีท่านผู้บริหารปลัดนะครับในมุมผมอะผมว่าไอ้เรื่องการแก้เตา
โอ้
ไอ เอฟ ซึ่งซึ่งยุคหน้าเราไม่ได้แข่งกันราคาถูกพี่เราไม่แข่งกันราคาถูกไอ้แข่งราคาถูกมันคือโลกยุคเก่า
อืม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  ใช่ ใช่
เราต้องแข่งกันอะไรที่มันคุณภาพแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ใช่ สิ่งแวดล้อม ใช่ใช่ sustainable เออ
แต่ตอนนี้วิ่งเราทางเราเราเหมือนกับเราส่งเสริมเราส่งเสริมเด็กเกเรเข้ามาแทนซึ่งตรงนี้มันผมว่าลำบากผมว่าแย่
ราคามันถูกราคามันถูกกว่าเยอะไหมแบบกลมๆเงี้ย
โอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่ดีเพราะว่าหลายคนคิดว่าเอ้ยทำเหล็กถูกกว่าก็เลยนึกจินตนาการว่าถูกสักยี่สิบบาทสามสิบบาทปรากฏว่าของจริงเนี่ยถูกกว่าห้าสิบสตางค์
เหรอ
ต่อชิ้นเนี่ย
สมมติสมมตินะสมมติชิ้นละชิ้นสมมติชิ้นละสิบบาทก็ถูกกว่าเนี่ย
ศูนย์จุดหนึ่งฮะใช่ครับเพราะว่าจริงๆในวงการเหล็กเขาสั่งกันเป็นล็อตใหญ่ๆ
ประมาณนี้เลยฮะ อ๋อ
พอมันถูกกว่าสักสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์บางทีคูณมาเป็นแสน คูณมาเป็นแสนแต่ผมก็บอกว่าเป็นแสน ถูกกว่าแสนแต่แลกกับร้อยชีวิตมันก็ไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะครับ
โอ้โห โอ้โหขนขนลุกเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เอ่อลอรี่เท่าเท่าเท่าที่เราเห็นตอนโอเคพี่เข้าใจอุตสาหกรรมดูเฉพาะเรื่องเหล็กพี่กดอีกสักครู่หนึ่งนะสักสิบนาทีสักสิบนาที
ครับ ได้ครับได้ครับ
โอเคเข้าใจว่าภารกิจของอุตสาหกรรมเนี่ยเราเห็นแล้วล่ะว่าตอนนี้ตอนนี้เธอดูดูดูเรื่องเหล็กเป็นหลักในตอนนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าจะถามเชื่อไปนิดนึงว่า
ครับ ครับ
กังวลใจไหมว่าเหล็กที่ถูกพูดถึงในหลายพื้นที่มันเริ่มมันเริ่มโยงเนาะอ่ะเช่นไปทางยกระดับบ้างบางพื้นที่บ้าง
อืม อืม อืม
เดี๋ยวไป บริษัทเดียวกันไปที่โรงงานนู่นบ้างไปที่โรงพยาบาลนี้บ้างไปที่ตึกราชการหน่วยนั้นหน่วยนี้บ้าง อุตสาหกรรมกังวลไหม
ผมผมว่า ผมว่าเรายิ่งรู้ก่อนเนี่ยยิ่งดี ถ้าไม่รู้เลยปัญหามันก็ยังอยู่ในคอนกรีตเหมือนเดิมนะครับ
อืม
มันไม่ได้ซุกใต้พรมมันซุกใต้เสาอาคาร
อืม อืมอืมอืม
ซึ่ง ยิ่งรู้ไวเรายิ่งพอจะทำอะไรได้ ถึงแม้จะไม่รู้จะทำอะไรได้แค่ไหน
อืม
นะครับ แต่อย่างน้อยสมมุติว่าผลการทดสอบเป็นทางการแล้ว วันนี้ไม่ได้ปรักปรำอะไรกัน ถ้าถ้าเขาผ่านเขาผ่าน
อ่ะผ่านคือผ่านนะย้ำนะไม่ได้ไม่ได้ปรับปรับนะ
ถ้า ถ้าตกเนี่ยก็นั่นแหละครับ ยึดใบอนุญาตและอาจจะมีเรื่องของสิทธิประโยชน์ บี โอ ไอ ที่ต้องพิจารณาอาจจะต้องเพิกถอนนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าในหลักการนะครับของจริงทำได้ไม่ได้ยังไงว่ากัน
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็คือเรื่องของมันอาจจะต้องมีการ notify สาธารณชนให้ให้ทราบ แล้วก็ผู้รับเหมาหรือผู้ประกอบการที่สเปคล็อตนี้ต้องล็อตนี้ด้วยครับ ผมไม่ได้บอกว่า โอ้โห พอนี้แล้วแตกตื่นกันหมด
ล็อตนี้นะล็อตนี้
มันอาจจะเป็นล็อตนี้ที่ตก
ซึ่งมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่ว่าล็อตนี้กี่ชิ้นกี่ชิ้นอย่างนี้โอเค
ใช่ครับใช่ครับในในช่วงระยะเวลาที่ซื้อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็อาจจะต้อง notify อย่างน้อยรู้ตัวก่อนอาคารสถานที่ แต่พี่อาร์ตครับท่านผู้ชมครับจริงๆเราก็ต้องมีสติกันนิดหน่อยตรงที่ว่ามันไม่ใช่ว่าวัสดุ
อืมอืม
มีปัญหา ตกค่าโบรอนตกค่า
อืม
ยิวไปนิดหน่อยแล้วอาคารมันจะพังหลังเดียว
อืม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 
มันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับปัจจัยประกอบปัจจัยประกอบเพราะฉะนั้นสมมติสมมุติว่า
อืมปัจจัยหนึ่งเท่านั้น
worst case เลยสุดท้ายคอนโดที่ท่านที่ดูอยู่บอกว่าเออใช้เหล็กแบบที่ตกมาตรฐาน
อืม อืม
ไม่ได้แปลว่าตึกจะพังหรอกครับ
อืม อืมอืมอืม
มันมันก็ต้องดูองค์ประกอบอื่น
อืม
วิศวะเดี๋ยวเราต้องดูผลทดสอบตึกสตงใหญ่ด้วยว่าว่าออกมาในหน้าไหนด้วย
โอเคอีกนิดนึงลอรี่ถ้าถ้าแบบนี้เนี่ย
ได้ครับ
เทคก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนไปต่อ
โอเคโอเคนิดเดียว
สัญญาณไหม
อ๋อโอเคนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดตัดได้
ได้ครับ
เหมือนไม่จะหลุด
อ๋อของของลอรี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค อ๋อหลุดโอเค
อ้าว
ไม่เป็นไรครับต่อได้
อ้าว หลุดนานเนี่ยครับ
เพิ่งหลุดจ้ะ
อ๋อ
ประมาณสิบนาทีได้แต่เสียงคุณภาพ
โอ้
เสียงเข้าเสียงเข้าอยู่เสียงเข้าพี่อยู่ใช่
เสียง ไม่ได้แย่ครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เสียงเข้าพี่อยู่
ขอบคุณครับ
โอเคลิ้นต่อได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
งั้นพี่อาร์ตเริ่มเข้าคำถามเมื่อกี้ใหม่เดี๋ยวจะคัดตอนคำถามพี่เมื่อกี้
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชวนคุยได้ได้
ได้ได้
ได้ได้ครับ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
คุยต่อได้ โอเค รอเรียกพี่ต่อนิดนึงอ่ะทีนี้ทีนี้ตัวตัวโอเคอาคารนู้นอาคารนั้นอาคารนี้ที่มันเกิดเอ้ยไปสั่งโรงพยาบาลสงขลาเอ่ยนู่นนี่เอ่ยแต่ตอนเนี้ยถ้าท่านผู้ชมใครที่ดูอยู่เนี่ยมันมันแยกสองบริษัทนะ
ได้ครับ อืม
บริษัทที่มีการก่อสร้าง
อืม
กับบริษัทที่เหล็กมันต้องต้องแยกกันนะถูกถูกไหมถูกไหมตรงนี้ถูกไหม
อืมแยกกันครับแยกกันครับ แยกกันครับ
ถูกไหมถูกไหมเออเหล็กเนี่ยอุตสาหกรรมตรวจสอบอยู่
อืม
บริษัทก่อสร้างเขาว่ากันไป
อืม
ถูกไหมเราดูเฉพาะตัวที่บริษัทที่ไปเชื่อมกับเหล็กถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอ้โห
อันนั้นก็จะเป็นโยธาธิการที่เขาจะดู
อ่า
อืม
ทีเนี้ยความกังวลใจที่ที่เหลือเนี่ยที่ที่ที่ได้คุยท่านรัฐมนตรีเนี่ยในการตรวจสอบเนี่ยมีจุดไหนเนี่ยที่กังวลใจต่อบ้าง
ก็ผมว่าในแนวทางปฏิบัติไปข้างหน้าต่อนะครับ กระทรวงอุตสาหกรรมก็ดูว่าแนวทางที่เป็นไปได้ก็คือหนึ่งก็คืออาจจะยึดใบ
อืม
อนุญาตของมอกแบบถาวรนะครับเพราะว่ามีประจักษ์แล้วว่าผลิตภัณฑ์ถ้ามันตกนะครับ
อืม อืม
ถ้ามันตกอย่างเป็นทางการตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้ว
ถ้ามันตกนะ อ่าไม่ตกก็คือไม่ตก
แล้วโรงงานก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
อ่าย้ำก่อนย้ำก่อน
วันนี้ ครับแล้วก็สองก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ในการลงทุน บี โอ ไอที่อาจจะต้องพิจารณาว่าควรเอาออกไหมในเมื่อมันส่งผลเลวร้ายบางอย่างนะครับ
อืม
ถ้าตกเหมือนกัน
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องของ สาธารณชนผมเชื่อว่ามันอาจจะต้องมีการแจ้งบอกให้รู้โดยเฉพาะของผู้ประกอบการผู้รับเหมาอาคารที่ต้องทราบอยู่แล้วว่าเขาสเปคเหล็กเส้นแบบไหนยังไงแล้วต้องเป็นล็อตนี้ด้วยนะครับไม่ใช่เป็นล็อตที่ทั่วไปเราเรา panic แล้วก็ต้องฝากท่านผู้ฟังทุกคนเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ว่าแค่วัสดุตกมาตรฐาน
อืมอืมอืม อืม ใช่ เอออันเนี้ย
และอาคารมันจะมีปัญหามันไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะครับแน่นอนครับแต่มันเป็นองค์ประกอบบางอย่างซึ่งซึ่งจริงๆถ้าเราดูอย่างค่ายิวเนี่ยเขาตก
อืม ไม่ใช่ปัจจัยเดียวอ่ะ
เวลาตกเนี่ยก็ตก ตก slightly ตกนิดหน่อยหรือตกมากมันไม่ได้มีปัญหาถึงกับโอ้โหสร้างมาดีแบบดี
เออ
การคุมการก่อสร้างเนี้ยบทุกอย่างแล้วมันจะมีปัญหาตึกถล่มก็เลยอยากให้เบาใจว่ามันไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เออ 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 อ่าอ่า
แต่ว่าปัญหาที่ซุกอยู่ใต้คอนกรีตวันนี้ถ้าเรารู้ผู้ประกอบการรู้อาจจะพอแก้ไขอาจจะพอซ่อมแซมได้
อืม นี่แหละจริงๆอ่ะจริงๆเหล็กเหล็กยี่สิบแปดชิ้นเนี่ยมันนำมาสู่เรื่องราวไปถึงเตา ไอ เอฟ ที่เราคุยกันเลยนะ
ครับผม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเฮ้ยท่านผู้ชมจริงๆมันมัน ตีเหล็กตีตอนร้อนตอนนี้แหละร้อนนี่แหละ
อ่าถูกต้อง
ถูกไหมอันนี้ร้อนชาเลยตีเหล็กตีตอนร้อนเนี่ย
คือคือจริงๆเรื่องนี้วงการอุตสาหกรรมเหล็กไทยอ่ะเขาเขาพยายามที่จะ
เขารู้อยู่ไหม
raise awareness พยายามที่จะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแล้วมันลึกเกินไป
เหรอเหรอเหรอ มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ relate กับคนทั่วไปเลยครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เราเอาหยิบเหตุการณ์นี้มาใช้ประโยชน์ไม่ใช่นะแต่ว่าถ้ามัน
อืม
มันเกิดการตีเพราะเหตุการณ์นี้จริงๆ
ใช่ครับ
และเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นครั้งยิ่งใหญ่
อะไรที่มันมันดีกับประเทศได้ดีกว่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติที่ยั่งยืนไม่ได้แค่อุตสาหกรรมไทยแข่งกันเอาถูกแข่งกัน pollute แบบนี้มันก็แย่ในวงรวมครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเราเพิกเฉยกับเรื่องนี้ไม่ได้เพราะสุดท้ายมันนำมาสู่ใต้อาคารอยู่ใต้เคหสถานที่เราอาศัยอยู่มีความตายมีเรื่องของสวัสดิการชีวิตอีกมากมาย
โอ้โห เออ โอเคตอนนี้อีกอีกนิดนึงครับพี่ควรถามนิดนึงถ้าจะต้องไปเก็บตัวอย่างที่มันแบบเขาเรียกว่า
ได้ครับ
full จริงๆอ่ะทั้งหมดจริงๆมันมันเยอะขนาดไหนพอพอมีข้อมูลไหม
อืม ผมว่ามัน
ต้องเก็บเยอะโอ้โหนู่นนั่นนี่
มันนอกจากเยอะมันอาจจะต้อง ให้ความเป็นธรรมด้วยเช่นไปเก็บจาก คนละมุมตึกนะครับเพราะว่าเวลาแปลนอาคารมันก็มีสี่ด้าน
อ่า อ่า
บางทีเราก็อาจจะต้องรวบรวมทุกทุกทุกด้านไม่ใช่ว่าเป็นเหล็กยาวชิ้นเดียวแล้วเราตัดทีละท่อนเลยแล้วถือว่าอันนี้เป็น
อ๋อเข้าใจแล้ว
sample
อ่าเพราะมันก็เหมือนกันแหละอันนั้นเหมือนเดิมอ๋อโอเคโอเค
มันก็เส้นเดียวกันถูกต้องถูกต้องอะไรแบบนี้ครับเรื่องเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องรายละเอียดเทคนิค
เออ คือต้องควบคุมตัวแปรเพื่อความเป็นธรรมกับเขาด้วยประมาณนี้
เพื่อความเป็นธรรมฮะเพื่อเพื่อความเป็นธรรม แล้วก็อาจจะการไล่เก็บ
เออ
ตัวอย่างอีกครั้งครั้งทางการอาจจะเชิญตัวแทนบริษัท
อืม
มาร่วมตรวจด้วยกันชี้เป้าตัดด้วยกันจะได้ไม่ต้องมีข้อข้อครหา
อืม ได้มีโอกาสเจอกับคณะผู้บริหารบ้างไหมครับเราที่
ผู้บริหารของบริษัทนะครับโอ้ผมไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสครับไม่
ของบริษัท ไม่ไม่ไม่นะไม่เนาะ
เราเราเจ้าหน้าที่รัฐเราเราทำงานห่างๆจาก
เรา เราเว้นระยะเราเว้นระยะ
อ่าใช่ครับเราให้เราให้ความเป็นธรรมเราเป็น regulator ฮะเราก็เราก็อะไรว่าดีก็ดีอะไรไม่ดีเราไม่ต้องสนิทกันมากแบบนี้ดีแหละ
<laughs> ถูกต้อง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 โอเคเรานี่ท่านผู้ชมวันนี้สำคัญมากๆเลยครับทีนี้พี่อยากปิดท้ายนิดนึงคือ
ถูกต้องครับ
เอากลับมาใกล้ตัวพวกเราแล้ว
ได้ครับ
นะครับไว้เราเราเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกจริงๆเรานี่สิ่งที่เกิดขึ้นในฐานะที่ที่ที่อยู่ในผู้ประสบเหตุวันนั้นด้วยทุกคนนะคนกรุงเทพคนไทยทุกคนเนี่ย
ครับครับ ครับ
อะไรเป็นสิ่งที่เราคิดว่าควรต้อง พี่ไม่อยากใช้คำว่าถอดบทเรียนอะ
อ่าอ่า
ไม่อยากใช้อะแต่ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรต้องเร่งทำ
อ่า
เอส เอส alert ไม่พอ cell broadcasting อะไรในมุมเรามุมคนรุ่นใหม่ของเราอะเรานี่
อ๋อ อ๋อ ผมว่าทุกๆอย่างที่ทุกคนช่วยกันคิดในโซเชียลมีเดียในการพูดจาผมว่า
อืม
นี่มันเป็นประโยชน์นะผมผมมองแบบนี้นะถ้ายกเว้นเรื่องของผู้เสียชีวิตอาคารบางคนเสียหายเนี่ย
ครับครับครับ
ฝ้าร่วงห้องน้ำที่คอนโดผมก็ร่วงเนี่ย ที่เหลือเนี่ยมองเป็นด้านดีได้หมดเลยนะ
อืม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 
จริงๆนะเพราะว่าจริงๆในในภายใต้ความสูญเสีย ประมาณนี้ผม ถ้าถ้าเทียบกับประเทศอื่นที่เขาเกิดขึ้นนะ
อืม
มันมันรุนแรงกว่าเราเยอะแล้วก็ผมว่าประมาณสักสามลิตรที่เราได้ได้แรงกระเพื่อมเราได้อะไรบ้างเราได้ทั้งการตรวจสอบภาครัฐ
อืมอืม อืม อืม
ตึกสตงให้บทเรียนเราได้ทั้งวิชาการเอาตัวรอดจากตอนที่มีแผ่นดินไหวนะครับทุกอย่างมันเป็นเหมือน know how knowledge แล้วก็ เป็นเรื่องของการพัฒนาความคิดแล้วก็ทุกคนก็มีส่วนร่วมในการเข้ามาแก้ปัญหา
อืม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 
มาตรฐานสินค้าเหล็กที่กระทรวงอุตสาหกรรมรัฐมนตรีเอกนัฏสู้มาอย่างเดียวดาย ห้าหกเดือน
เงียบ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 
วันนี้ทุกคนรวมใจกันผนึกกำลังมาผมว่าทุกอย่างเราเรา
ถูกไหม
benefit จากจากเหตุการณ์นี้ค่อนข้างได้ได้ดีเลยนะครับ
เออ เฮ้ยแต่แต่เรื่องนี้ทราบเรื่องนะไม่มีใครรู้ไม่แทบจะไม่ค่อยมีใครรู้จริงๆเนอะเรื่องเรื่องเหล็กที่มีการไปตรวจสอบอะ
ครับ ครับ
เอาเอาตอนที่ท่านคงจำได้เนี่ยตอนที่ดังๆผมลงพื้นที่ทุกวันตอนนั้นอะตอนแคดเมียมมาดังเพราะแคดเมียมมันใกล้ตัวคนไทยมันมันมีอันตราย
ครับ อืม มันดูรุนแรงอืมอืม
ถูกไหมดูรุนแรงแต่พอเรื่องเหล็กเงียบเงียบฉี่จริงถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน
เงียบเลยฮะอืม
โอ้โหเอ่อท่านรัฐมนตรีวางแผนไว้จะดูยังไงต่อบ้างไหมพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับปิดท้าย
ก็เดี๋ยววันนี้พอพอทีมสุดซอยดูที่โรงโรงงานของซินเคอหยวนเสร็จก็อาจจะมีต้องรอการตรวจสอบให้เสร็จแล้วก็ผลที่เป็นทางการอ่ะเร็วที่สุดเท่าไหร่ก็เราก็ยิ่งรู้ว่าต้องทำยังไงแล้วก็ที่ผมบอกไปนะครับก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะมีการแนวทางพิจารณา
อ่า โอเค อืม อืม โอเค
ว่าเราจะ ยังไงกับโรงงานต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะครบกำหนดวันที่เจ็ดเมษายนใช่ครับแล้วก็เรื่องของใบอนุญาตมก.นะครับถ้าผลทางการชี้ชัดแล้วว่าเป็นไงเราจะได้รู้นะครับว่าจะเป็นไงต่อแล้วก็
เจ็ดเมษาเนอะ ครับ ครับ
ผมว่าก็ฝากไว้ในอนาคตนะครับทุกทุกท่านก็ควรจะตระหนักถึงความปลอดภัยส่วนตัวเลือกของที่มีมก.แล้วก็ไม่ใช่แค่เหล็กนะครับของใกล้ตัวเนี่ยสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสำคัญ
อืม อืม
มก.บังคับมีอยู่สี่สิบสี่ตัวก็มีปลั๊กพ่วงเนี่ยครับเนี่ยปลั๊กพ่วงที่ปลั๊กพ่วง
อืม อย่างเงี้ยนะเออนี่ใกล้ตัวเลยนะ
อันนี้ใกล้ตัวแล้วก็ทำอัคคีภัยเยอะนะครับแล้วก็เรื่องของ
เออเออเออ
ในบ้านก็มีมีไดร์เป่าผมนะครับแชมพูนี่ก็มก.บังคับนะครับ
เออเฮ้ยบัตรอะไรเขาไม่รู้นะ
ไม่ทราบครับใช่ใช่หมวกกันน็อกเนี่ยครับจะเป็นรายละเอียดที่ละเมิดมก.ไม่ของไม่มีมก.เยอะที่สุดในในอีคอมเมิร์ซ
เออคนไม่ทราบนะ อ๋อที่เราเห็นแชมแชมพูปลอมที่มันผสมเองอย่างเงี้ยใช่ไหมที่อ่าโอเคโอเค
ในเว็บไซต์ ฮะ ใช่ครับใช่ครับก็
มันเป็นเรื่องใกล้ตัวอย่างนี้
เรื่องใกล้ตัวก็ก็ทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็พยายาม จัดการนะครับแล้วก็มีอาฝากร้านหน่อยนะพี่อานะ
ดีครับได้เลยครับได้เลยครับ
ก็มีก็มีก็มี
ดีครับ
มีไลน์นะครับแจ้งอุดนะครับชื่อว่าแจ้งอุดก็คือตอนนี้เราผนึกกำลังกับทราฟฟี่ฟองดูนะครับก็คือเข้าไปในทราฟฟี่ฟองดูในไลน์เนี่ยแล้วก็แจ้งปัญหาถ้าเจอของผลิตภัณฑ์ไม่ได้มาตรฐานเจอตาม
อืม อ่า
Modern Trade ก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่ง location มานะครับเจ้าที่สอลงไปตรวจถ้าเจอในออนไลน์ก็
อ่า โอ้ดี
เซฟ ยู อาร์ แอล นะครับแล้วก็แคปรูปถ่ายเจอโรงงานเถื่อนก็ได้แจ้งได้เหมือนกันเจอโรงเหล็กผลิตปล่อยมลพิษแจ้งเข้ามาได้เหมือนกันนะครับก็จะ
อ่า เออเออเฮ้ยเจอโรงงานได้ใช่ไหมพี่เจอบ่อยมากเลยเดี๋ยวพี่
ได้ครับ ส่งมาได้เลยครับพี่อาร์ต
<laughs> แจ้งลอรี่ก่อน
หลายคนเนี่ยก็ส่ง
พี่เจอบ่อยมาก
หลายคนรู้จักรู้จักผมแบบอ้าเลขารัฐมนตรีลอรี่ส่งมาผมบอกเอาพี่ไม่ต้องพี่ส่งทางไลน์เลยเพราะอันนั้นน่ะเร็วกว่าเพราะผมรู้ว่าเร็วเร็วกว่าผมไปฝากบอกอีก
ไลน์ ใช่ใช่ เอ่อละแจ้งอุ่นแอสไซป่ะเอ่อ
ใช่ครับ อ่าตอนนี้เข้าไปทางทางทัฟฟี่ฟองดูได้ครับ
จะเชื่อมเข้าไปของกทมถูกไหมแล้วก็ถึงเข้าไปด้วย
เชื่อมเข้าไปทัฟฟี่ฟองดูใช่ครับ เดี๋ยวเฟสนะเดี๋ยวเฟสน่าจะมีจะมีของของแจ้งอุ่นเอง
วันนี้ดีมาก โอเคดีมากๆท่านผู้ชมผมเชื่อวันนี้ตลอดชั่วโมงชั่วโมงเศษเนี่ยน่าจะน่าจะครบถ้วนนะแล้วก็เดี๋ยวติดตามต่อไปด้วยเดี๋ยวที่มีอะไรอัปเดตเป็นระยะระยะด้วย
ครับ ยินดีครับ
วันนี้หมดเวลา Continue Art นะครับผมพร้อมน้องเราที่ทามทุกคนก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับสวัสดีครับ
ลาไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ